อยากรู้ไหมคะว่านักเรียนที่มาเรียนทำเล็บที่นี่เดิมทำอะไรกัน อีกธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ คือธุรกิจทำเล็บค่ะ ความเสี่ยงในการทำธุรกิจค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบเสี่ยงกลัวเลือด วิชานี้ตอบโจทย์มากๆนะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เออหนูไม่ได้ทำอะไรค่ะ แต่ที่มาเรียนคืออยากมาเรียนเพื่อสร้างอาชีพค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณอ้อนมาเรียนคะ
เพราะหนูคิดว่าเอออาชีพเนี้ยเหมือนทุกคนต้องการแบบสวยแบบ
อือหือ
หนูมองแบบอนาคตอะค่ะ เหมือนผู้หญิงชอบสวยค่ะหนูก็เลยสนใจมาเรียนแบบเล็บกับต่อขนตาค่ะ
มาเรียน
ค่ะ
เล็บอยู่ที่ TBC นะคะคือมีความสนุกค่ะ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนการสอนของอาจารย์ค่ะ เป็นกันเองค่ะ
จากคิ้วแล้วอะไรที่ทำให้คุณมีนายอยากมาเรียนทำเล็บคะ
คืออนาคตนะคะก็คืออยากเปิดธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับความงาม มีสักคิ้วทำเล็บต่อขนตา
ค่ะ
แล้วก็แว็กซ์ค่ะ ก็คือให้มันครบวงจรไม่ต้องไปศึกษาว่าไปเรียนที่ไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ คือ TBC มีครบห้องห้องเรียนทำคิ้วนะคะ ก็คืออยู่ข้างห้องแล้วก็ย้ายห้องมาย้ายสถานที่ย้ายห้องเฉยๆค่ะ
นี่คุณส้มทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้แม่นบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็มาศึกษาเพิ่มเติม เรียนเฮ็ดเล็บ เป็นคนที่ สปป.ลาว
อะไรที่ทำให้คุณส้มมาเรียนทำเล็บคะ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็จะไปเปิดร้านที่ประเทศลาวโดย
ที่นู่นใช่ไหมคะที่ประเทศลาวร้านทำเล็บขนตาเยอะไหมคะ
โดย ก็หลายอยู่
คุณส้มคิดว่าธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้หรือมีโอกาสทางธุรกิจยังไงบ้างต่อเดือน
คิดว่ารายได้ก็น่าจะคิดว่า
อื ม
ถ้า ถ้าเทียบใส่เงินไทยก็คิดว่าน่าจะเกินประมาณสองสามพัน
คุณออฟตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่อออยากออกมาเรียนทำเล็บคะ
ชอบเสริมสวยค่ะ ก็เลยให้มาเรียน ความหวังของเราวันละห้าร้อยขึ้นไปก็โอเคค่ะสำหรับอายุเท่าเราค่ะ
บอกเขาไปอายุเท่าไหร่คะปีนี้
อายุห้าสิบสี่ค่ะ อยากให้มีร้านเป็นของตัวเองค่ะ จบไปพอจะได้แบบทำเล็กๆน้อยๆพอหาเลี้ยงชีพเวลาเราเกษียณมาค่ะห้าค่ะ
ค่ะ นี่เรียนตั้งแต่ปีหกห้าค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ขายผ้าม่านอยู่ค่ะ
เป็นร้านตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของกิจการขายผ้าม่านนะคะ จะเปลี่ยนแนวแล้วเพราะอะไรที่ทำให้เราออกมาเรียนทำเล็บคะ
เป็นคนชอบความสวยงามอยู่แล้วค่ะ
อือหือ
ชอบทำเล็บตลอดอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอาชีพทำเล็บนี้ตอบโจทย์
เพราะเราชอบเนาะแล้วก็มีผู้หญิงหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนที่ชอบเหมือนเรา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังคิดว่าจะทำควบคู่กันไปก่อนค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งเอ่อทำเล็บมันรุ่งก็อาจจะทำเล็บอย่างเดียวค่ะ
นักเรียนคิดว่ารายรับที่เราจะได้ต่อวันเนี่ย คาดหวังไว้ที่เท่าไหร่คะ
ตั้งเป้าว่าประมาณพันห้าถึงสองพัน
พันห้าถึงสองพันต่อวันสำหรับใครนะคะที่กำลังหาที่เรียนที่สอนคุณตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
เรียนได้จนกว่าจะเป็นและเปิดร้านได้อย่างแน่นอน นักเรียนบางท่านนะคะ เรียนมาแล้ว 3 ปี บางคน 3 เดือน บางคนเพิ่งเริ่มเป็นวันแรก เพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาสำคัญมากนะคะสำหรับใครที่ต้องการฝึกฝนให้ชำนาญและทำได้จริง ใครมีเพื่อนที่กำลังหาอาชีพเสริมอยู่ แชร์ไปเพื่อนที่กำลังสนใจเรียนทำเล็บกันนะคะ